ก็ไปดูสถานที่เกิดเหตุว่าซอยสีเทา ซอยสีม่วง ซอยเงียบเชียบ แล้วก็ซอยเปียกปอนเนี่ย มีอะไรที่เหมือนกัน
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย นักสืบหน้าก้นตอน ยักษ์ที่หายไปในเงามืดนะคะ แต่จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีสองตอนนะ มียักษ์ที่หายไปในเงามืดกับของที่ลูกค้าลืมไว้นะคะ อย่างโดยหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหานะคะที่ค่อนข้างยาวกว่านักสืบหน้าก้นเล่มทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าความสนุกเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยนะ ก็คือให้เด็กๆนะช่วยกันคิดตามช่วยกันสืบคดีนะคะ ดูว่าเบาะแสที่นักสืบหน้าก้นตามหาไปทีละอันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันเลย เรื่องเกิดที่คาเฟ่แมวนำโชคที่ตั้งอยู่ชั้นล่างของสำนักงานนักสืบหน้าก้นค่ะ โดยมีเจ้าของคาเฟ่กับสึสุลูกสาวเป็นผู้ดูแลนี่นะคะ เจ้าของคาเฟ่และนี่คือลูกสาวค่ะ เจ้าของคาเฟ่บอกว่ารู้เรื่องโจรตัวใหญ่ออกอาละวาดบ้างไหม เจ้าของคาเฟ่พูดขณะเตรียมชาตะวันตกกับครีมโซดาว่าโจรตัวใหญ่อะไรเหรอครับ โอ้ ทำไมต้องทำหน้าน่ากลัวด้วยล่ะครับ ก็โจรเป็นยักษ์ไงล่ะ ซูสุวางชาตะวันตกกับครีมโซดาลงบนโต๊ะ หาเมื่อกี้คุณซูสุพูดว่าอะไรนะครับ เหมือนผมได้ยินว่ายักษ์ บราวน์ถามกลับ เมื่อกี้เขาบอกไปแล้วไง ก็เขาบอกว่ามันจะเป็นพวกยักษ์สูง ห้า เมตรนะคะ เริ่มออกอาละวาดค่ะ อย่างเช่นหญิงสาวที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นเหยื่อเหมือนกันนะคะ โดยเขาเนี่ยก็เป็นเหยื่อในคืนวันหนึ่งค่ะ โดยแหวนหายไป ก็จะชวนเด็กๆนะคะมาดูว่า อุ๊ย แล้วเราจะไปตามหาว่าคนร้ายคือใครได้อย่างไร นักสืบหน้าก้นก็เข้าไปสัมภาษณ์นะคะ หญิงสาวคนนี้ แล้วก็แถมเขาบอกว่าก็มีเพื่อนบางคนก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน ก็คือเพื่อนสามคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักสืบหน้าก้นก็จะไปตามหาค่ะว่าสามคนนี้อยู่ที่ไหนเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์ ก็ให้เด็กๆนะคะเล่น Hide and Seek ในหน้านี้ และหลังจากนั้นทุกคนนะคะก็ให้เบาะแสในวันที่โดนโจรกรรมอัญมณีไป พอสัมภาษณ์มาได้นะคะ นักสืบหน้าก้นก็จะให้เด็กๆช่วยกันคิดหาความเชื่อมโยงค่ะว่าถ้าเกิดว่าเป็นวันแบบไหนนะคะ โจรถึงจะออกมา ก็พบว่าเป็นวันที่มีเมฆนั่นเองนะคะ แล้วก็ไปดูสถานที่เกิดเหตุว่าซอยสีเทา ซอยสีม่วง ซอยเงียบเชียบ แล้วก็ซอยเปียกปอนเนี่ย มีอะไรที่เหมือนกัน แล้วก็ไปหาความเชื่อมโยงนะคะว่าอัญมณีที่หายไปเนี่ย มีอะไรเหมือนกันบ้าง แล้วก็มาทำนะคะว่า อ๋อ เป็นคืนที่มีเมฆ เป็นซอยที่ไฟดับ หรือว่ามีเครื่องประดับจากร้านอัญมณีนะคะ ให้เด็กๆคอยติดตามไปเรื่อยๆเลยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นในแต่ละหน้า แล้วก็มีการสอดแทรกนะคะ ให้ตามหาลูกเป็ดหลงทางทั้งเจ็ดตัวค่ะ ที่เขาใส่เสื้อไม่เหมือนกันนะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะมีแอบซ่อนอยู่ตัวหนึ่ง ส่วนตัวอื่นๆนะคะ เขาก็จะอาศัยอยู่ในหน้าอื่นๆ แอบอยู่ในหน้าอื่นๆค่ะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของที่ลูกค้าลืมไว้ค่ะ คือมีลูกค้ามานั่งกินกาแฟนะคะ อยู่ที่ร้าน แล้วก็ลืมของเอาไว้ แต่เจ้าของร้านเนี่ยไม่แน่ใจว่าใครลืมเอาไว้ มีเบาะแสเป็นถ้วยกาแฟที่เปื้อนตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตว่ารอยสีแดงคืออะไรกันนะ อ่า พบว่าเป็นรอยลิปสติกนะคะ คนนี้เขาก็เลยบอกว่าจำได้ว่ามีลูกค้าผู้หญิงแค่คนเดียวที่มากับผู้ชายขอให้ปักเทียนบนเค้กด้วย แล้วปักเทียนบนเค้กไปเพื่ออะไรนะ เพื่อทำให้ไฟลุกเพื่อ Happy Birthday หรือว่าเล่าเรื่องสยองขวัญก็ให้เด็กๆช่วยกันทายนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เอ๊ะ ก็ดูจากกล้องวงจรปิดก่อนจ่ายเงินแล้วก็หลังจ่ายเงินนะคะ ว่ามีอะไรที่หายไป ให้เด็กๆนะคะ เล่น Hide and Seek กันค่ะ ของบางอย่างอาจจะอยู่สลับตำแหน่งนะคะ อย่างเช่นตัวหนังสือสีแดงเล่มนี้ก็เปลี่ยนมาอยู่ตรงเคาน์เตอร์ค่ะ หรือว่าโปสการ์ดนะคะ สีฟ้าตัวนี้ก็เปลี่ยนตำแหน่ง แล้วอะไรล่ะที่มันหายไปจริงๆนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะคะว่าของในนี้คืออะไรค่ะ เราก็ไปตามหากันเถอะนะคะว่าเอ๊ะเจ้าของแหวนเนี่ยจะเป็นใคร และส่วนนี้เขามาทำอะไรกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ